เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เกมลีกครับรอบที่ สาม เมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปแบบสบายเท้าเลยครับ สาม ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าปลื้มใจมากๆครับสำหรับฟอร์มการเล่นของบรรดากองทัพปีศาจแดงเล่นดีทุกคนเลยนะครับต้องชื่นชมเลยล่ะต่อบอลเป็นระบบมีติดขัดบ้างเพราะว่าเป็นชุดผสมแต่เกมนี้ต้องยอมรับว่าดูสนุกจริงครับการ pressing ก็ช่วยกันได้ดีนักเตะคนไหนล้มนะครับก็ยังลุกขึ้นมา pressing ได้ต่อต้องบอกว่าได้ใจจริงๆครับและสำหรับเกมนี้ครับเจ้าหนูอเลฮันโดกานาโชของเราก็มีประตูแรกของซีซั่นนี้แล้วด้วยส่วนคู่มิดฟิลด์อย่างโซฟิยานอัมราบัตและก็คาเซมิโร่ก็เล่นดีจัดเลยครับโดยเฉพาะกับคาเซมิโร่เกมนี้ต้องบอกว่าเต็มสิบเลยล่ะและเกมนี้ครับตัวที่เจ็บก่อนหน้าอย่างเมสันเมาส์แล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็ผ่านความฟิตได้ลงสนามในเกมนี้ด้วยโดยเฉพาะกับเมสันเมาส์นะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงและต้องยอมรับว่าผลงานค่อนข้างโดดเด่นเลยครับถึงแม้เอริค เทนฮากจะใช้งานแค่ครึ่งเวลาเดียวเท่านั้นเรามาดูรายชื่อตัวจริงของทีมในเกมนี้กันนะครับกับแผน สี่ สาม สาม ในดีวานเป็นอังเดรโอนาน่าครับสี่กองหลังแบ็กซ้ายวันนี้ใช้งานอัมราบัตเล่นตรงนี้เลยนะครับแบ็กขวาเป็นดิเอโกดาโลคู่เซนเตอร์ราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์สามตัวกลางครับเมสันเมาส์คาเซมิโร่และก็ฮันนิบาลเมดบลีสามตัวรุกนะครับทางซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาโชทางขวาเป็นฟากุนโดเปลเลสรีและสุดหน้าตัวเป้าใช้บริการของอองโตนีมาเซยานครับ สำหรับเกมนี้ครับในช่วงครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านออกนำก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ประตูแรกนะครับได้จากอเลฮันโดกานาโชที่จุดเริ่มต้นมาจากที่ฟากุนโดเปลเลสรีเล่นชิงกับดิโอโกดาโลครับก่อนที่ดิโอโกดาโลจะปาดเข้ากลางและกานาโชก็ตวัดยิงด้วยขวาบอลตุงตาข่ายอย่างสวยงามเลยครับแมนยูไนเต็ดออกนำหนึ่งต่อศูนย์นาทียี่สิบเอ็ดประตูที่สองตามมาเร็วครับในที่ยี่สิบเจ็ดจากการเปิดลูกเตะมุมของเมสันเมาส์นะครับแล้วก็เป็นคาเซมิโร่โขกตุงตาข่ายปีศาจแดงออกนำสองต่อศูนย์และก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ครับมาในช่วงครึ่งหลังเริ่มเกมได้ประมาณ สิบ นาทีครับก็เป็นคาเซมิโร่วางบอลลึกเข้ามาที่บริเวณเสาสองแล้วก็เป็นอองโตริมาซิยานครับตามเข้ามาแปด้วยซ้ายบอลสวนทางนายทวันพาเลสเข้าไปตุงตาข่ายปีศาจแดงออกนำห่างเป็นสามต่อศูนย์ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับทั้งพาเลสทีมเยือนและก็เราต่างก็มีโอกาสพอๆกันแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ครับจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลสไปสามต่อศูนย์และก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จครับอย่างไรก็ตามนะครับกับเกมคู่นี้เดี๋ยวจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกแมตช์ต่อไปเลยซึ่งเราก็ยังคงเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ต้องมาดูว่าในเกมลีกเราจะทำให้ดีแบบนี้หรือเปล่าเพราะหากว่ายังคงโชว์ผลงานได้ดีแบบนี้นะครับมันจะมีแต่ข้อดีจริงๆทั้งเรื่องของประตูได้เสียเรื่องของความมั่นใจและที่สำคัญเลยครับก็คือเรื่องของอันดับนั่นเอง เรามาต่อกันที่ประเด็นหลังเกมแมตช์นี้นะครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก โซฟิยานอัมราบัตเดบิวต์ลงสนามเกมแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างสวยงามสำหรับเกมนี้ทัพปีศาจแดงของเรานะครับ เริ่มเกมด้วยแผน สี่ สาม สาม แล้วก็จับโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยมาเล่นแบ็กซ้าย ซึ่งจากที่ผ่านมานะครับอัมราบัตก็เคยเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนเช่นกันตอนเล่นอยู่กับฟิออเรนติน่าและกับการเล่นตรงนี้ก็ไม่ได้เคอะเขินอะไรเลยนะครับสำหรับอัมราบัตออกไปทางยอดเยี่ยมด้วยซ้ำส่วนในช่วงครึ่งหลังนะครับก็มีการปรับแผนเล็กน้อย แล้วก็มีการดันอัมราบัตเนี่ยไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับคาเซมิโร่ซึ่งก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับอัมราบัตโดยเฉพาะรุ่นพี่อย่างคาเซมิโร่นะครับที่มีอัมราบัตมาเล่นประคองให้แล้ว ก็ยิ่งทำให้ฟอร์มเกมนี้โดดเด่นขึ้นมาหลายเท่า มากันที่ประเด็นที่สองนะครับคาเซมิโร่เกมนี้โดดเด่นอย่างมากสำหรับเกมนี้ของคาเซมิโร่ครับต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆ โดยเฉพาะกับฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งแรก มีหนึ่งแอสซิสต์และก็หนึ่งประตูแถมก็ยังคุมแดนกลางนะครับแบบเอาชนะคู่แข่งได้แบบอยู่หมัด เล่นเอาพาเลสนี่ไม่มีโอกาสง้างเท้ายิงแม้แต่ครั้งเดียวครับในช่วงครึ่งแรก และจากเสียงบ่นมากมายนะครับว่าในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้คาเซมิโร่เหมือนจะมีฟอร์ม drop ลง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ในช่วง สองถึงสาม เกมมานี้นะครับเหมือนเจ้าตัวนะค่อยๆเรียกจังหวะการเล่นกลับมาได้แล้ว และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับจากการเริ่มต้นซีซั่นนี้คาเซมิโร่คือดาวซัลโวของทีมด้วยนะครับหลังจากยิงไปแล้วถึง สี่ ประตูด้วยกัน และยิ่งตอนนี้มีโซฟิยานอัมราบัตมาแล้วนะครับก็หวังว่าคาเซมิโร่จะงัดฟอร์มเก่งจากซีซั่นก่อนพาทัพปีศาจแดงเราบินสูงได้สักทีครับมากันที่ประเด็นที่สามนะครับอเลฮันโด กานาโชและอองโตนิมาสยานปลดล็อกประตูแรกในซีซั่นนี้ได้แล้วสำหรับเกมนี้ครับนอกจากชัยชนะที่สมบูรณ์แบบยิงประตูคู่แข่งได้ถึง สาม ประตูผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ รูปแบบการเล่นก็ดีแพ้ชนะนักเตะก็ยอดเยี่ยม และก็อย่างที่จั่วหัวไปครับบรรดาตัวรุกของเราอีก สอง คนก็ทำประตูแรกในซีซั่นนี้ได้แล้วก็คือการนาโชและก็มาสยานโดยเจ้าหนูการนาโชนะครับยิงประตูแรกในเกมนี้ ส่วนอองโตนิมาสยานเป็นคนยิงประตูตอกฝาโลงให้กับทีมคว้าชัยไป สามต่อศูนย์ครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ เจ็ด คะแนนในตอนแรกหลายสื่อมีการคาดการณ์นะครับโอกาสในการลงสนามเกมนี้ก็น่าจะเป็นของอันไตบายินเดียในทวันมือสองแต่สุดท้ายเอริค เทนฮากก็ยังเลือกส่งอังเดรโอนาน่าลงสนามนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจ แต่กับเกมนี้ก็ถือว่างานค่อนข้างเบานะครับแต่ก็มีช็อตเซฟในช่วงครึ่งหลังประมาณ สอง ครั้งด้วยกันเดียโกดาโล เจ็ด คะแนนสำหรับเกมนี้ของดาโลแล้วต้องเรียกว่าค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกแถมมีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับกับจังหวะสำคัญจ่ายบอลให้กับอเลฮันโดกานาโชยิงประตูขึ้นนำของทีมในเกมนี้ครับราฟาเอลวาราน เจ็ด คะแนนกองหลังคนสำคัญของทีมอย่างวารานตอนนี้กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับและเกมนี้กับพาเลสถือว่าคุมเกมรับได้ดีเลยครับมีความนิ่งมีความเก๋าโดยรวมแล้วถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็ด คะแนนในช่วงต้นเกมถือว่ามีช็อตสำคัญเลยนะครับช่วยทีมสกัดบอลหน้าปากประตูแต่กับภาพรวมของแม็กไกวร์ในเกมนี้ก็ยังถือว่ามีจังหวะขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับเล่นดูหลวมๆแต่ก็ถือว่าสอบผ่านครับเกมนี้สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ โซฟิยานอัมราบัต เจ็ดจุดห้า คะแนน ถือว่าเป็นการลงสนามเดบิวต์เกมแรกในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับโซฟิยานอัมราบัตซึ่งเกมนี้เจ้าตัวเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่ครู่หนึ่งนะครับก่อนจะขยับมาเล่นแบ็กซ้ายแต่ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆโดยเฉพาะในด้านเกมรับนะครับที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งและเชื่อว่ากับฟอร์มแบบนี้ครับเกมลีกสัปดาห์นี้ที่เปิดบ้านเจอกับพาเลสอีกครั้งนั้นโซฟิยานอัมราบัตก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนเลยครับคาเซมิโร่ แปด คะแนนนี่คือเกมที่คาเซมิโร่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้ทำได้ดีทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกแถมก็ยังมีส่วนสำคัญทำประตูให้ทีมขึ้นนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ และกับประตู สามต่อศูนย์ นั้นก็วางบอลสุดแม่นยำให้กับอองโตนิมาสยานทำประตูครับเมสันเมาส์ หกจุดห้า คะแนนหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับเมสันเมาส์ซึ่งเกมนี้มีโอกาสลงสนามในช่วงครึ่งแรกและกับฟอร์มโดยรวมอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยก็มีแอสซิสต์แรกแล้วกับการเปิดลูกเตะมุมให้กับคาเซมิโร่โขกตุงตาข่ายครับฟาคุนโดเปลลิสตรี หก คะแนนสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้ครับเรื่องความขยันความมุ่งมั่นความตั้งใจนี่ต้องบอกให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะแต่ว่าเรื่องบอลสุดท้ายและก็จังหวะต้องตัดสินใจนั้นเจ้าตัวยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฮันนิบาลเมดบลี หกจุดห้า คะแนนสำหรับฮันนิบาลครับเกมนี้เป็นการลงสนามตัวจริงสองเกมติดต่อกันแล้วช่วยดีที่พอสมควรนะครับกับเรื่องความขยันแต่หลายจังหวะก็เข้าบอลหนักเกินไปนะครับแถมก็ยังมีใบเหลืองตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรกแล้วด้วยอเลฮันโดกานาโช เจ็ดจุดห้า คะแนนกลับมาที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับสำหรับอเลฮันโดกานาโชเกมนี้ดูมีความคึกคักมีความมุ่งมั่นแถมก็ยังเป็นคนยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมในเกมนี้ด้วยซึ่งถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับภาพรวมถือว่าโอเคเลยครับสำหรับกานาโชอองโตนี่มาซิยาน หกจุดห้า คะแนนตอนนี้เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับราสมุสฮอยลุนแบบถาวรแล้วนะครับสำหรับมาซิยานแต่ว่าเกมนี้เอริค เทนฮากให้โอกาสเจ้าตัวได้ลงสนามครับภาพรวมในเกมนี้ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับแต่อย่างไรก็ตามประตูที่สามในเกมนี้ต้องยอมรับมาซิยานทำได้ดีจริงๆครับมาที่บรรดาตัวสำรองนะครับวิกตอร์ลินเดเลฟได้เจ็ดคะแนนจอห์นนี่อีแวน หกจุดห้า คะแนนดานิเอลกอร์ หกจุดห้า คะแนนดอนนี่ฟันเดอร์เบก หกจุดห้า คะแนนและราสมุสฮอยลุนได้ หกจุดห้า คะแนนครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม